เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ปอดอักเสบ ไตเรื้อรัง ตับอักเสบ เส้นเลือดหัวใจตีบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ภูมิแพ้ และมะเร็ง ล้วนเป็นโรคร้ายที่เมื่อเป็นย่อมสร้างความทุกข์ทรมาน หรือบั่นทอนสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิต ขอแนะนำเอธบาลานซ์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุดยอด 8 สมุนไพรจากธรรมชาติ ครบจบในแคปซูลเดียว
มีแต่คนบอกว่าไม่เชื่อครับว่าผมเป็นมะเร็ง เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งร่างกายจะไม่เป็นแบบนี้ และยิ่งคนกำลังให้คีโมอยู่ด้วยเนี่ย ไม่เป็นแบบนี้แน่นอนเขาบอกอย่างนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าอาหารเสริมที่ผมกำลังทานเจ้าเอกบาลานซ์เนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยตัวหนึ่งครับ
เรามีแผลอยู่นิดนิดเดียวเองค่ะ แต่ไม่หายสักทีค่ะพอมาเจอกับเอธบาลานซ์แล้วแผลดีขึ้นหายเร็วค่ะ ตอนนี้คือหายเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นสมุนไพรที่ไม่ได้ช่วยแต่เบาหวานอย่างเดียวนะคะ ยังมีถั่งเช่าด้วยนะคะ ซึ่งช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีค่ะ มันมีตังกุยด้วย จะช่วยให้ไม่ปวดเมื่อยเหมือนเมื่อก่อน มือเท้าก็ไม่ค่อยชาแล้วค่ะ และยังมีกระชายขาวด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รู้อยู่แล้วโควิด-19 กับกระชายขาวมันต้านกันได้ เพราะฉะนั้นมีครบเลยค่ะ
ขอแนะนำเอธบาลานซ์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุดยอด 8 สมุนไพรจากธรรมชาติ ให้คุณ balance สุขภาพได้แบบองค์รวม บำรุงสมอง ปรับสมดุลร่างกาย ช่วยให้เลือดลมเป็นปกติ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพราะอุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญอย่างถั่งเช่า เห็ดหลินจือ กระชายขาว ตังกุย โสมอเมริกา เห็ดยานากิ กระเทียม และสาหร่ายแดง เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ภูมิแพ้ ตับและไตทำงานผิดปกติ เลือดไหลเวียนไม่ดี ผิวพรรณไม่สดใส นอนหลับไม่สนิท อ่อนเพลียระหว่างวัน บาลานซ์สุขภาพให้สมดุลได้แบบองค์รวม ด้วยเอธบาลานซ์สุดยอดสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ 8 ชนิดใน 1 แคปซูล โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก เอธบาลานซ์ 1 กระปุก 30 แคปซูล ปกติราคา 990 บาท พิเศษวันนี้ซื้อ 1 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก รวม 90 แคปซูล จากปกติ 2,970 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาวไปอีก 5 ซองฟรีทันที คุ้มมากยิ่งขึ้นไปอีก สั่งซื้อ 2 กระปุกวันนี้ แถมฟรี 4 กระปุก รวม 6 กระปุก จากปกติ 5,940 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว 10 ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก 2 แผง ฟรีทันที ยิ่งไปกว่านั้น โปรใหญ่สุดคุ้ม สั่งซื้อ 4 กระปุกวันนี้ แถม 8 กระปุก รวม 12 กระปุก จากปกติ 11,800 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 3,500 บาท เท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว 20 ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก 4 แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะน่าจะเคยได้ยินคำว่าโรคชุดกันมาบ้างนะคะแหมแต่เป็นชุดที่หลาย ๆ คนไม่อยากใส่นะคะคำว่าโรคชุดนะคะ
ครับ
ประกอบไปด้วยโรคเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงนะ
อืม ครับ
พอเป็นแล้วปุ๊บเนี่ยก็ส่งผลต่อโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองได้นะคะซึ่ง
ครับ
1 2 3 4 5 ที่พูดมาเนี่ยไม่มีใครอยากเป็นค่ะเพราะอาการต่อเนื่องจากนั้นคืออาจจะมีความเสี่ยงของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะหรือหนัก
อืม ครับ ครับ
ๆ ก็คือถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมครับซึ่งต้องบอกนะฮะว่าแต่ละโรคเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะครับยกตัวอย่างโรคแรกก่อนครับกับโรคเบาหวานนั่นเองนะครับถ้าเราปล่อยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงครับจะทำให้เส้นเลือดของเราและเลือดเนี่ยที่ไปเลี้ยงในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายของเราเกิดการผิดปกติครับส่งผลต่อภาวะต่างๆตามมาซึ่งโรคนี้ก็ถือว่าน่ากลัวมากๆเลยเหมือนกันนะครับ
ค่ะแล้วพอไปเลี้ยงแบบผิดปกติที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะหลายคนก็เลยจะได้ยินคำว่าเบาหวานขึ้นตาเบาหวานขึ้นตาเนี่ยทำให้เกิดอาการตาพร่าตามัวได้หรือถึงขั้นตาบอดได้เลยนะคะหรือจะเป็นเบาหวานลงไตอันนี้ไตทำงานหนักค่ะอาจจะเกิดภาวะไตวายได้หรืออันนึงคือเบาหวานแล้วต้องตัดขาคือเว้ลาเป็นเบาหวานเนี่ยมาทำให้ระบบประสาทส่วนปลายของเราเนี่ยทำงานผิดปกตินะคะบางทีชามือชาเท้าแล้วไม่รู้ตัวค่ะเกิดการติดเชื้อเกิดลุกลามถึงขั้นสุดท้ายต้องตัดขาทิ้งคือไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากส่วนไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครต้องการ
อืม ครับ อืม ครับ อืม โอ ครับ อืม ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับเบาหวานถือว่าน่ากลัวแล้วนะครับอีกหนึ่งโรคครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นภัยเงียบเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองครับคุณผู้ชมถ้าเราปล่อยเอาไว้มากๆครับปล่อยเอาไว้นานๆเนี่ยอาจจะทำให้เส้นเลือดของเราแตกได้ยกตัวอย่างนะครับถ้าสมมติเกิดขึ้นที่สมองของเราแล้วเส้นเลือดในสมองของเราแตกครับคุณผู้ชมครับอาจส่งผลต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถ้ารุนแรงหน่อยนี่ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
ค่ะและแน่นอนค่ะก็ต่อเนื่องไปถึงเกี่ยวกับโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดที่บอกมานะคะโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดเนี่ยพอเลือดมันไม่ไปเลี้ยงสมองค่ะอาจจะเกิดตีบแตกตันได้ซึ่งเดี๋ยวนี้คนเป็นเยอะมากๆเลยนะคะแต่คุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกแล้วก็ตกใจหรือขวัญเสียไปนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเรามีตัวช่วยดีๆที่จะให้คุณได้ดูแลสุขภาพของคุณแบบสมดุลแบบ
ครับ อืม ครับ
balance เลยนะคะด้วยสมุนไพรและสารสกัดดีๆที่อยู่ข้างหน้านี้แล้วค่ะนี่คือเอธบาลานซ์ที่จะมาช่วยคุณปรับสมดุลร่างกายได้แบบองค์รวมค่ะ 8 ชนิด 8 อย่างด้วยกันกับเอธบาลานซ์นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดลดความดันโลหิตสูงบำรุงสมองดูแลหัวใจปอดตับและก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านโรคค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิทยาวันธนสิริ อายุ 60 ปีครับ ก็เคยไปอ่านเจอนะครับ ว่าการที่มือชาเท้าชาเนี่ยมันเป็นสัญญาณของการที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ไม่อยากให้ตัวเองต้องเป็นถึงขั้นนั้น ไม่อยากให้ลูกหลานเป็นห่วง เพราะฉะนั้นจะต้องหาสมุนไพรมาบำรุงตัวเองครับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เชื้อโควิดรุนแรงมากนะครับ โดยเฉพาะคนสูงอายุที่มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ย ก็จะต้องมีการดูแลตัวเองเป็นพิเศษบำรุงตัวเองให้มีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นเอธบาลานซ์เนี่ยดูแลร่างกายเราทั้งระบบก็เลยลองดู กินไปสักระยะหนึ่งนะครับได้ผลจริงๆครับจากการที่นอนไม่ค่อยหลับเดี๋ยวนี้นอนหลับได้ลึกกว่าเดิมตื่นขึ้นมาก็มีความสดใสสดชื่นไม่ปวดข้อไม่ปวดตามร่างกายแล้วนะครับยืนนานๆก็ สบาย อีกอย่างนะครับเอธบาลานซ์เนี่ยมีกระชายขาวด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ากระชายขาวเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านไวรัสโดยเฉพาะโควิดการทานเอธบาลานซ์เนี่ยแข็งแรงได้แบบองค์รวมเลยครับ
ได้ฟังแบบนี้แล้วต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับเพราะช้ำเชื่อเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยคงจะอยากมีสมดุลชีวิตที่ดีมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วถึงเวลาที่เราต้องดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเราเองแล้วครับ
ค่ะต้องดูแลกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะใครที่เข้าเลข3แล้วนะต้องดูแลเลยแต่ถ้าไปถึง35 40แล้วอันนี้บอกเลยชะล่าใจไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะต้องเริ่มดูแลสุขภาพให้ดีตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะให้เอธบาลานซ์ค่ะได้ดูแลสุขภาพของคุณแบบองค์รวมนะคะเรียกว่าจบเลยนะครบจบในเม็ดเดียวนะคะมีถึง8ชนิดด้วยกันค่ะที่มีสารสกัดธรรมชาติอย่างถั่งเช่าเห็ดหลินจือ
ครับ อืม ครับ ครับ
กระชายขาวตังกุยโสมอเมริกาเห็ดยานากิกระเทียมและสาหร่ายแดงค่ะที่ผ่านการคิดค้นโดยทีมวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพรโดยเฉพาะนะคะจากโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีชื่อเสียงมาตรฐานระดับสากลทั้ง GMP และก็ ISO 9001:2015 แล้วก็ยังได้เลขสารบบอาหารจากอย.เรียบร้อยแล้วนะคะคือที่สำคัญเนี่ยยังได้เครื่องหมายฮาลาลค่ะดังนั้นพี่น้องมุสลิมรับประทานได้อย่างมั่นใจเลยค่ะและทั้ง8ชนิดบรรจุอยู่ในแคปซูลแบบนี้นะคะรับประทานง่ายอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยรู้จักกับสมุนไพรกันมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับเพราะว่าการที่เราทานสมุนไพรเนี่ยนอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วมันก็จะช่วยบำรุงส่วนต่างๆของร่างกายของเราด้วยนะครับคุณผู้ชมครับจะดีกว่าไหมครับถ้าสมมุติเกิดว่าเราทานสมุนไพรเข้าไปแล้วดีต่อตัวเราเองดีกว่าการไปทานยาที่มันมีสารเคมีนั่นเองครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอธบาลานซ์มีส่วนช่วยบำรุงและฟื้นฟูทุกส่วนในร่างกายบำรุงสมองมีส่วนช่วยให้ความจำดีขึ้นลดความตึงเครียดจิตใจผ่อนคลายและมีสมาธิบำรุงหัวใจมีส่วนช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้นบำรุงกระเพาะมีส่วนช่วยลดการอักเสบของกระเพาะอาหารบำรุงระบบภายในมีส่วนช่วยรักษาสมดุลของการไหลเวียนโลหิตและมีส่วนช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศบำรุงกระดูกมีส่วนช่วยลดอาการข้ออักเสบในร่างกายและบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อมบำรุงปอดมีส่วนช่วยบรรเทาสาเหตุของโรคที่เกี่ยวกับปอดอาการแน่นหน้าอกบำรุงตับขับสารพิษออกจากตับรักษาโรคตับตับแข็งตับอักเสบบำรุงไตช่วยให้ไตทำงานดีขึ้นลดอาการแทรกซ้อนจากภาวะไตวายบำรุงลำไส้ต่อต้านการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้บำรุงโลหิตลดความดันโลหิตลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด รับประทานเพียงครั้งละ 1-2 แคปซูลเช้าเย็น
แคปซูลเดียวครบจบเลยนะครับ 8 ชนิดใน 1 เดียวครับคุณผู้ชมครับช่วย balance สมดุลของคุณผู้ชมให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมงั้นเรามาเริ่มกันที่สมุนไพรตัวแรกเลยละกันครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือถั่งเช่านั่นเองครับคุณผู้ชมครับถั่งเช่าถูกนำมาใช้ในแพทย์ทางเลือกครับแล้วก็ถูกนำมาใช้ในแพทย์แผนจีนด้วยนะครับถั่งเช่าเขาถูกวิจัยมาแล้วครับว่าช่วยในการบำรุงสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงนั่นเองครับ ที่ระบุว่าถั่งเช่าเนี่ยมีสารสำคัญอย่างคอร์ไดซิฟินครับที่สามารถช่วยบำรุงกำลังแก้อ่อนเพลียเพิ่มการไหลเวียนเลือดต้านแบคทีเรียบำรุงไตต้านมะเร็งบำรุงหัวใจเข้าไปสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคนั่นเองครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังมี amino acid ครับที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอฟื้นฟูพลังงานลดการเมื่อยล้าและในถั่งเช่าครับยังมีเบต้ากลูแคนครับเข้าไปบำรุงเซลล์เม็ดเลือดขาวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้ด้วยครับ
และยังตัวที่2ที่พี่ก๊อฟชอบมากเลยนะคะนั่นคือเห็ดหลินจือค่ะเห็ดหลินจือนี่ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรนะคะซึ่งคุณสมบัติของเห็ดหลินจือนั้นนะคะต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรที่วงการแพทย์แผนจีนให้การยอมรับและใช้ในการดูแลสุขภาพมานานมากกว่า 2,000 ปีค่ะหลายคนนิยามเห็ดหลินจือว่าเป็นยาอายุวัฒนะเพราะช่วยให้อายุยืนยาวนะคะและก็ถูกบันทึกลงในตำราของสมุนไพรจีนว่าเป็นสมุนไพรที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดของประเทศจีนอีกด้วยค่ะที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วเขายังช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้นบำรุงตับให้พลังชีวิตมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมครับและถ้าสมมติเกิดว่าจะให้เราเน้นในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือกระชายขาวนั่นเองครับ
ผลงานวิจัยออกมามากมายในช่วงนี้เลยนะครับว่ามีสารสำคัญอย่างพิโนสโตบินครับและแพนดูราทิน A ศักยภาพยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสนั่นเองครับ
สมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะนั่นก็คือตังกุยค่ะเหมาะสำหรับคนขี้เมื่อย <laughs> ปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะหรือว่าสุภาพสตรีเพราะว่าคุณสมบัติของตังกุยนั้นสามารถที่จะแก้อาการปวดเมื่อยตามเนื้อตัวได้นะคะที่สำคัญดีมากกับสุภาพสตรีอย่างที่บอกไปเพราะว่าช่วยบำรุงโลหิตรักษาสมดุลของการไหลเวียนโลหิตในช่วงที่มีประจำเดือนแล้วก็ยับยั้งเนื้องอกในมดลูกแล้วก็รังไข่ได้ค่ะ
และตัวต่อไปครับคือโสมอเมริกานั่นเองครับตัวโสมอเมริกานะครับคุณผู้ชมครับเป็นโสมฤทธิ์เย็นครับตัวนี้สำคัญก็คือว่ามีส่วนช่วยในการบำรุงสมองบำรุงปอดหัวใจและไตครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสารเคมีที่เรียกว่าจินเซนโนไซด์ครับซึ่งมีผลต่อระดับอินซูลินและลดระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเองครับและนอกจากนั้นครับยังมีสารเคมีอื่นๆที่มีผลต่อภูมิคุ้มกันเรียกว่าพอลิแซคคารายนั่นเองครับ
และตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเห็ดยานากิค่ะสรรพคุณน่าสนใจมากๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าสรรพคุณของเขานั้นต้องบอกว่ามีส่วนช่วยในการลดการอุดตันของไขมัน หรือคอเลสเตอรอลในเลือด แล้วก็ช่วยให้ตับและหัวใจแข็งแรง และทำงานได้เป็นปกติ ช่วยขับสารพิษที่ตกค้างในร่างกายออกไป โดยเฉพาะสารพิษในตับค่ะ
และอีกหนึ่งตัวครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือกระเทียมนั่นเองนะครับกระเทียมเนี่ยมีส่วนช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดครับลดการสะสมของไขมันบรรเทาอาการอักเสบและยังลดอาการบวมอีกด้วยครับ
และตัวสุดท้ายนะคะก็คือสาหร่ายแดงค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นราชินีของสาร antioxidant เลยนะคะเขามีสารสำคัญคือ astaxanthin นั่นเองค่ะ เรียกว่าคุณสมบัติหลักเลยนะคะ ก็คือช่วยในการฟื้นฟูผิวในเรื่องริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ทรงประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทั้งหมดนี้ครบครันในเรื่องของสมุนไพรนะคะ 8 ชนิดใน 1 เดียวจริง ๆ ค่ะ กับเอธบาลานซ์ที่ทำให้คุณสามารถดูแลสุขภาพร่างกายได้แบบองค์รวมครบถ้วนเลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรักเอธบาลานซ์1กระปุก 30 แคปซูล ปกติราคา 990 บาท พิเศษวันนี้ซื้อ 1 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก รวม 90 แคปซูล จากปกติ 2,970 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาวไปอีก 5 ซองฟรีทันที คุ้มมากยิ่งขึ้นไปอีก สั่งซื้อ 2 กระปุกวันนี้ แถมฟรี 4 กระปุก รวม 6 กระปุก จากปกติ 5,940 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว 10 ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก 2 แผง ฟรีทันที ยิ่งไปกว่านั้น โปรใหญ่สุดคุ้ม สั่งซื้อ 4 กระปุกวันนี้ แถม 8 กระปุก รวม 12 กระปุก จากปกติ 11,800 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 3,500 บาท เท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว 20 ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก 4 แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ เราพูดถึงโรคยอดฮิตที่เป็นโรคชุดกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันไขมันในเลือดสูง แล้วก็ส่งผลต่อหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ ยังมีอีก 2 โรคค่ะที่เรียกว่าร้ายแรงไม่แพ้กันและไม่มีใครอยากเป็นนะคะ ก็คือโรคเกาต์กับไทรอยด์ค่ะ เราจะไปฟังประสบการณ์จริงของคนที่เป็นโรคเกาต์กับไทรอยด์ค่ะ ว่าความรู้สึกของเขานั้นเป็นยังไง และรู้สึกไงบ้างหลังจากที่ได้ดูแลตัวเองด้วยเอธบาลานซ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพัฒนนท์ชัยลังการครับ อายุ 44 ปีครับ อาการของเกาต์ที่ว่ามันทรมานยังไงนี่คือ เวลาจะลุกยืนก็ต้องค่อยๆยืดขาออกไปอย่างเงี้ย มันเจ็บ มันทรมานมากครับ เจ็บจริงๆ แล้วเวลาเดินขึ้นลงบันไดนี่ไม่ต้องถามถึงแล้วครับ หัวเข่านี่จะลั่นก๊อกแก๊กอะมันจะปวดอยู่อย่างนั้นนะพอผมก็เลยมาไปหาสมุนไพรตัวหนึ่งมา ผมชอบกินสมุนไพรอยู่แล้วครับเอสบาลานซ์ครับ ปรากฏว่าที่ผมทานไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วจากการที่เราเดินขึ้นลงขึ้นลงบันไดอะฮะเจ็บๆอยู่ครับ มันเริ่มจะบรรเทาขึ้นลงมาเยอะเลยนะฮะ อาการปวดที่เคยเป็นมาไม่เป็นแล้วครับ ตัวนี้เลยครับเอสบาลานซ์ครับ
สวัสดีค่ะ ปุ๋มลิปิกรอายุ 53 ป่วยเป็นไทรอยด์ค่ะ ประกอบกับตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว หายใจเนี่ยจะคัดจมูกสลับข้างซ้ายขวา เราเป็นอย่างนี้ต่อไปต้องใช้ชีวิตลำบากแน่ เพราะไหนจะเหนื่อยทำอะไรนิดเดียวได้ไม่เท่ากับคนอื่นแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่สบายใจอะค่ะ ไม่รู้จะจัดการกับชีวิตแล้วก็ปรับตัวยังไงได้อะค่ะ ก็ให้เพื่อนๆที่ป่วยแนะนำนะคะ คนที่หายแล้วเผื่อว่าเขาจะช่วยได้ แล้วก็ส่วนตัวก็ search หาเองด้วยอะค่ะ จนมาเจอเอธบาลานซ์นี่แหละค่ะ พอมาทานเอธบาลานซ์นะคะ รู้สึกว่าไม่เพลียเลยค่ะ แล้วก็หลับง่าย หลับได้สนิทเรื่องภูมิแพ้หายใจก็คล่องขึ้นนะคะ จะไม่ติดขัดเหมือนแต่เดิม พอเราได้ทั้งนอนดี แล้วก็ออกกำลังกายดีควบคู่กันไปด้วยเนี่ย ร่างกายเราก็แข็งแรงมากขึ้น สดชื่น ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างราบรื่นดีขึ้นด้วยค่ะเอธบาลานซ์นี่แหละค่ะ ที่ดูแลเราได้ทั้งภูมิแพ้ไทรอยด์แล้วก็ยังเสริมภูมิคุ้มกันทำให้เราไม่กลัวไวรัสอีกต่อไปด้วยค่ะ
ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะดูแลตัวเอง หรือว่าดูแลคนที่คุณรักในครอบครัวค่ะ โดยให้เอธบาลานซ์เป็นตัวช่วยเสริมในการดูแลสุขภาพ ครบจบในเม็ดเดียวแบบนี้นะคะ ต้องรีบตัดสินใจเลยละค่ะ บาลานซ์สุขภาพให้สมดุลได้แบบองค์รวม ด้วยเอธบาลานซ์สุดยอดสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ 8 ชนิดใน 1 แคปซูล แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษที่สุดมาฝากด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรักเอธบาลานซ์1กระปุก 30 แคปซูล ปกติราคา 990 บาท พิเศษวันนี้ซื้อ 1 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก รวม 90 แคปซูล จากปกติ 2,970 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาวไปอีก 5 ซองฟรีทันที คุ้มมากยิ่งขึ้นไปอีก สั่งซื้อ 2 กระปุกวันนี้ แถมฟรี 4 กระปุก รวม 6 กระปุก จากปกติ 5,940 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว 10 ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก 2 แผง ฟรีทันที ยิ่งไปกว่านั้น โปรใหญ่สุดคุ้ม สั่งซื้อ 4 กระปุกวันนี้ แถม 8 กระปุก รวม 12 กระปุก จากปกติ 11,800 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 3,500 บาท เท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว 20 ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก 4 แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ยังมีเรื่องของภูมิแพ้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ ตัวแรกเลย ภูมิแพ้ที่ระบบทางเดินหายใจ หรือว่าบางคนเรียกว่าเป็นโรคแพ้อากาศค่ะมันก็จะเกิดอาการแบบคัดจมูก
ครับ
คันตานะคะหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเรื่องของไซนัสได้เลยอันนี้คือตัวแรกไม่มีใครต้องการ
อืม ครับ
ตัวที่2นะคะก็เป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับผิวหนังคัน
บวมแดงเป็นผื่นขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ก็ทรมานเช่นกันค่ะ และอีกอันนึงก็คือภูมิแพ้เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและอันที่
ครับ
4 ก็คือรวมทุกอย่างเอาไว้เลยในคนคนเดียว
ครับ ครับ
เจอบางคนเหมือนกันแพ้ไปซะทุกเรื่องเลย แบบนี้เรียกว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณนั้นมีปัญหาแล้วก็บกพร่องอย่างแน่นอนค่ะ
ขอแนะนำเอธบาลานซ์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุดยอด 8 สมุนไพรจากธรรมชาติ ให้คุณ balance สุขภาพได้แบบองค์รวม บำรุงสมอง ปรับสมดุลร่างกาย ช่วยให้เลือดลมเป็นปกติ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพราะอุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญอย่างถั่งเช่า เห็ดหลินจือ กระชายขาว ตังกุย โสมอเมริกา เห็ดยานากิ กระเทียม และสาหร่ายแดง เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ภูมิแพ้ ตับและไตทำงานผิดปกติ เลือดไหลเวียนไม่ดี ผิวพรรณไม่สดใส นอนหลับไม่สนิท อ่อนเพลียระหว่างวัน บาลานซ์สุขภาพให้สมดุลได้แบบองค์รวม ด้วยเอธบาลานซ์สุดยอดสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ 8 ชนิดใน 1 แคปซูล
สวัสดีครับผมเล็กกฤษกรกุสุมานครับปัจจุบันอายุ 47 ปีโรคที่เป็นตอนนี้นะครับที่ตรวจพบล่าสุดเลยก็เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับมีอยู่มาวันหนึ่งพอนอนอยู่ปุ๊บมันมีก้อนเนื้อปูดขึ้นมาตรงนี้ครับ พอไปหาคุณหมอก็เริ่มตรวจต่างๆเข้ากระบวนการตรวจครับจึงพบว่าเป็นมะเร็งระยะที่2กำลังลามสู่ระยะที่3ครับเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับคนรอบข้างเขาก็ตกใจนะฮะตกใจแล้วก็เสียใจตรงที่ว่าคิดว่าผมเนี่ยจะหนักแล้วคงจะทรุดแล้วไม่ฟื้นแล้วพอทรุดลงมาก็โอ้โหทั้งบ้านครับน้ำตาหลั่งกันทั้งบ้านเลยคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะกินอาหารสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วคราวนี้อาหารที่เลือกเนี่ยต้องเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพจริงๆมีเคมีปะปนไม่ได้เลยครอบครัวเริ่มซื้ออาหารเสริมมาให้ทานเช่นพวกผลิตภัณฑ์จากสารสกัดธรรมชาติขอให้เป็น 100% จริงๆอันนี้ถึงจะเลือกทานได้พอเริ่มทานเอ็กไบลานเนี่ยคุณสมบัติแล้วก็ส่วนประกอบของเขาที่มีอยู่เช่นพวกกระชายขาวอะไรพวกนี้นะครับที่ว่าผสมอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วตัวเอ็กบาลานเนี่ยพอทานเข้าไปแล้วมันสามารถที่จะครอบคลุมโรคภัยต่างๆในร่างกายแล้วก็เสริมภูมิต้านทานหลายๆตัวให้กับร่างกายมีแต่คนบอกว่าไม่เชื่อครับว่าผมเป็นมะเร็ง เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งร่างกายจะไม่เป็นแบบนี้และยิ่งคนกำลังให้คีโมอยู่ด้วยเนี่ย ไม่เป็นแบบนี้แน่นอนเขาบอกอย่างนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าอาหารเสริมที่ผมกำลังทานเจ้าเอกบาลานซ์เนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลย
สุดยอดแห่งสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ 8 ชนิด ถั่งเช่ามีส่วนช่วยต่อต้านและยับยั้งการลุกลามของเซลล์มะเร็งและเนื้องอก เห็ดหลินจือมีส่วนช่วยบำรุงตับและรักษาโรคตับ ตับแข็ง ตับอักเสบ กระชายขาวมีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส ตังกุยมีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดหัว ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว บำรุงโลหิต โสมอเมริกา มีส่วนช่วยบรรเทาอาการที่เกี่ยวกับปอด อาการแน่นหน้าอก ผงเห็ดยานากิ มีส่วนช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดมีค่าเป็นปกติ กระเทียมมีส่วนช่วยลดการอักเสบจากสะเก็ดเงิน สาหร่ายแดงมีส่วนช่วยระงับความเจ็บปวดไขข้อกระดูก เสริมสร้างความแข็งแรงให้ไขข้อกระดูก
คุณผู้ชมคะอาหารเสริมไม่ใช่ยานะคะดังนั้นคุณผู้ชมต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะและถ้าจะเสริมอะไรดีๆให้กับร่างกายแนะนำเอธบาลานซ์ที่มีสมุนไพรถึง8ชนิดใน1แคปซูลเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอธบาลานซ์มีส่วนช่วยบำรุงและฟื้นฟูทุกส่วนในร่างกาย บำรุงสมอง มีส่วนช่วยให้ความจำดีขึ้น ลดความตึงเครียด จิตใจผ่อนคลาย และมีสมาธิ บำรุงหัวใจ มีส่วนช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น บำรุงกระเพาะ มีส่วนช่วยลดการอักเสบของกระเพาะอาหาร บำรุงระบบภายใน มีส่วนช่วยรักษาสมดุลของการไหลเวียนโลหิต และมีส่วนช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ บำรุงกระดูก มีส่วนช่วยลดอาการข้ออักเสบในร่างกาย และบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อม บำรุงปอด มีส่วนช่วยบรรเทาสาเหตุของโรคที่เกี่ยวกับปอด อาการแน่นหน้าอก บำรุงตับ ขับสารพิษออกจากตับ รักษาโรคตับ ตับแข็ง ตับอักเสบ บำรุงไต ช่วยให้ไตทำงานดีขึ้น ลดอาการแทรกซ้อนจากภาวะไตวาย บำรุงลำไส้ ต่อต้านการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้ บำรุงโลหิต ลดความดันโลหิต ลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด รับประทานเพียงครั้งละ 1-2 แคปซูลเช้าเย็น บาลานซ์สุขภาพให้สมดุลได้แบบองค์รวม ด้วยเอธบาลานซ์
Balance ชีวิตให้ดีครับเพื่อให้ชีวิตของเรามีความสุขและยั่งยืนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราสองคนมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับยังไงรีบๆสั่งซื้อกันเลยแล้วกันนะครับกับ X Balance นั่นเองแต่ตอนนี้ครับหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก เอธบาลานซ์ 1 กระปุก 30 แคปซูล ปกติราคา 990 บาท พิเศษวันนี้ซื้อ 1 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก รวม 90 แคปซูล จากปกติ 2,970 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาวไปอีก 5 ซองฟรีทันที คุ้มมากยิ่งขึ้นไปอีก สั่งซื้อ 2 กระปุกวันนี้ แถมฟรี 4 กระปุก รวม 6 กระปุก จากปกติ 5,940 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว 10 ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก 2 แผง ฟรีทันที ยิ่งไปกว่านั้น โปรใหญ่สุดคุ้ม สั่งซื้อ 4 กระปุกวันนี้ แถม 8 กระปุก รวม 12 กระปุก จากปกติ 11,800 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 3,500 บาท เท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว 20 ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก 4 แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ